สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับพิมพ์พิมพ์กินกินแล้วก็กินนะคะ กินอย่างเดียว กลับมาพบกับช่อง phimchannel นะคะ วันนี้เรามีเมนูเสนอคือก๋วยเตี๋ยว แน่เห็นหน้าตาดีๆอย่างนี้นะคะเนี่ย หน้าตาก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่ได้ทำเอง ซื้อเข้ามา <laughs> ซื้อเข้ามาค่ะ อันนี้เป็นเอ่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ เนื้อแบบเปื่อยๆเลยนะ นี่นี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อ เปื่อยมาก เห็นไหม ไม่เห็น เปื่อยมาก อื้อหือ เนื้อแทบละลายในปากเลยนะคะ พิมพ์ซื้อจากร้านไทยนะคะ ร้านไทยใน Wigan นะคะ ร้านอาหารไทย อร่อยมาก คือเขาคงจะตุ๋นหลายชั่วโมงนะ น้ำซุปเข้มข้นมาก อร่อย พิมพ์ไปกินมาบ่อยนั่นแหละ วันนี้ก็เลย วันนี้ก็เลยได้เลิก ไปซื้อมากินอีก วันนี้พิมพ์ เทคเอาท์นะคะ ก็เลย ได้มากินที่บ้าน ไม่มีเวลาไปกินข้างนอกค่ะ เพราะว่าพอดี ลูกชายจากไทยมาก็เลย เราก็เลยต้องจัดบ้านจัดอะไรอย่างนี้นะคะ อืม กินซะก่อนเลย นะคะเพื่อนมากินข้าวกัน มากิน ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ อร่อยเวอร์วังนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปกิน Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เลิฟๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ เรามากินกัน จะบอกว่าเนื้อนี่เปื่อยเปื่อย อืม เปื่อยมาก อันไหนที่ติดมันนะ อื้อหือ อยากให้บอกเลย เด็ด จะเข้าตาไหมเนี่ย เด็ดมากนะ อืม อร่อยมาก เวลาพิมพ์ไปร้านเขาพิมพ์ก็จะสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนี่ยอร่อย แล้วอย่างก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะห้าปอนด์นิดๆนะ เป็นเมนูอาหารกลางวันนะคะก๋วยเตี๋ยว ถ้าเป็นกลางคืนก็จะไม่มีจะไม่มีทานค่ะน่าจะไม่มีทานนะอันนี้เป็นเหมือนแบบ เมนูกลางวันอะไรอย่างเงี้ย อืมโอเคลูก อืม เด็กน้อยมาอีกแล้ว อืม be careful ลูก Careful. You want to say hello my friend? Nothing to eat ใช่ไหมลูก Nothing to eat เลย You want to eat something? But you can't eat this one because too spicy for you. Mm? I'm here, my love. Don't worry. I'm here. ลูกชายมาแล้ว อืม เด็กๆมาป่วน มาป่วนก็เลยต้องไปเอาอะไรหาอะไรเขากินนิดนึงนะคะ มีลูกน้อยก็อย่างเงี้ย โอ้ ถึงเขาจะกินอิ่มแล้วนะคะ เขาก็ยังอยากจะให้เรา หานู่นหานี่ เดี๋ยวกินขนมแล้ว เดี๋ยวไอศครีม เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่นะคะ อืม อร่อยมากเลย <laughs> น้ำมันสุดยอด แกทำน้ำอร่อยมากเลยนะ พิมไม่แน่ใจว่าพิมสั่งเป็นเนื้อตุ๋นแล้วเป็นหมูตุ๋น น่าจะเป็นหมูตุ๋นนะคะ เพราะมันไม่มีกลิ่นเนื้อ อืมพิมน่าสั่งเนื้อหมูตุ๋น หรือเปล่า หรือเนื้อตุ๋น อืมจำไม่ได้แล้วเนี่ย คือว่าตอนไปอ่ะ พิมรีบไปสั่งแล้วพิมก็ไปทำธุระ เนื้ออร่อยมาก ไม่รู้เนื้อหรือว่าเนื้อหมูนะคะ กินแล้วยังไม่รู้เลย แกทำอร่อยมากเลย พิมชอบไปอย่างกระเพาะปลาที่แกทำแต่แกไม่ได้ทำขายนะแกแกทำแจก เวลางานบุญงานอะไรเงี้ยแกทำแจกแกทำกระเพาะปลาอร่อยอร่อยนะ น้ำ เข้มข้นมาก ถ้าจะไม่ต้องปรุงอ่ะจริงๆ เรื่องกิน ไม่ต้องห่วงนะคะขอให้บอก สำหรับพิมพ์แล้วสู้ตาย อืม ชิ้นสุดท้ายนะคะ อืม อืม อร่อยมาก หมดนะคะ แต่ไม่เกลี้ยง เพราะว่าเหลือน้ำ <coughs> อร่อย ซดน้ำก่อนนะ อือหือ อือหือ อืม วันนี้ก็ อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ มื้ออร่อยด้วยนะคะ โอเค ยังไงเดี๋ยว <coughs> ลงผิดรู ยังไง อย่าลืมกด subscribe พิมพ์ด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ดูคลิปกันนะคะ ติชมกันมานะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ พิมพ์ขอลา ขอโทษนะคะ <laughs> อิ่ม พิมพ์ขอลา ไปตรงนี้ก่อน ติดคอ โอเค ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์ กดแชร์พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็เรามาดูกันซิว่าคลิปพิมพ์จะมากินอะไรให้เพื่อนดูนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ โอเค See you later ค่ะ